สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะก็มาพ้อกันในรอบเที่ยงเนาะจ้ะในวันอาทิตย์ที่ 23 ตุลาคมเนาะพี่น้องมื้อนี้แอดมินก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งแนวทางตัวเลขเด็ดๆกันเนาะจ้ะกินข้าวกินน้ำแล้วก็มาเบิ่งแนวทางดีๆกันเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแรงใจจากพี่น้องเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็จะได้ ชมคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อไปเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์จากพี่น้องเด้อจ้า สิมีผู้ใดกันแน่นั้นเฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้ะเริ่มต้นกันที่แนวทางของเจ้อั้มมหาเฮงกันเลยจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1พฤศจิกายน 2565 ซึ่งเจ้อั้มเพิ่นก็ให้3โตเม็ดเดียวนะพี่น้องนั่นก็คือ857นะจ๊ะ3โตเม็ดเดียว857ต่อด้วยชุด2โตตัดเลนเนาะจ๊ะซึ่งก็คือ85 87และ57เด้อพี่น้องเด้อ85 87และ57แนวทางเจ้อั้มมหาเฮง88เด้อจ้าลงให้วันที่22มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของคุณปอสาริกาเนาะจ้ะ แนวทางรัฐบาลไทย1พฤศจิกายน 2565 ซึ่งชุดนี้เพิ่นก็ให้ชุดล่างมาก่อนเนาะจ้ะชุดล่างเด่น8 2ตัวล่างเด่น8นะจ้ะ2ตัวที่ให้ก็คือ86กับ87เด้อพี่น้องเด้อชุดล่าง86และ87แนวทางคุณปอสาริกา ชุดต่อไปก็จะเป็นชุดบนนะพี่น้องก็รอติดตามกันเด้อจ้า มาต่อกันที่แนวทางของเจ้าแม่คนดังของเฮาเนาะจ้ะนั่นก็คือแนวทางของแม่น้ำหนึ่งหรือว่าพิรดาบารมีปูเนาะจ้ะซึ่งเพิ่นก็ได้ให้แนวทางรัฐบาลไทยใน กลุ่ม VIP นะพี่น้องซึ่ง แอดมินก็เลยเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้ะงวดนี้แม่น้ำหนึ่งหรือว่าแม่พิรดาเพิ่นก็ให้วิ่งรูดที่หลัก3กับหลัก5เด้อพี่น้องเด้อฟัน3เนาะจ้ะวิ่งรูด3กับ5ฟัน3เน้นให้2โตคือ3 5และ5 9เนาะจ้ะเน้นให้2หาง2โต2หาง3 5และ5 9ต่อด้วย3 9 3 2 9 2 3โตเม็ดเดียวเพิ่นให้3 5 9เด้อจ้ะ3โตเม็ดเดียวแม่น้ำหนึ่งเพิ่นให้3 5 9ต่อโดยตัวร่องชุด2โต3 9 3 2และ9 2เน้นหนักๆก็คือ3 5และ5 9เด้อจ้าแนวทางของแม่น้ำหนึ่งแคปไปเบิ่งจดเอาไว้เบิ่งเด้อพี่น้องมักก็ไปหาจัด lottery ติดเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อจักใบ2ใบกันพลาดกันตกรถเนาะจ้ะ มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของลือลั่นสนั่นเมืองนะจ๊ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1พฤศจิกายนนะจ๊ะซึ่งงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้เข้า2โตบนเนาะจ้ะนั่นก็คือ0660นะพี่น้อง16ตุลาคมลือลั่นสนั่นเมืองเพิ่นให้เข้า0660เฮาก็มาเบิ่งต่อกันที่1พฤศจิกายนกันต่อเลยจ้ะซึ่งเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้ว2โต6หางเนาะจ้ะซึ่งก็ได้แก่ตัวเลข42 43 46 52 53และ56เด้อจ้ะย้ำกันอีกรอบหนึ่ง2ตัวบนล่าง42 43 46 52 53และ56เด้อพี่น้องเด้อแคปไปเบิ่งจดเอาไว้เบิ่งกันเด้อจ้าบ่ว่าจะเป็นแนวทางของเจ้อั้มบารมีมหาเฮงเนาะจ้ะหรือว่าแนวทางของแม่น้ำหนึ่งคุณปอสาริกาแล้วก็แนวทางลือลั่นสนั่นเมืองแคปไปเบิ่งจดเอาไว้เบิ่งกันเด้อจ้ะเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อจ้า ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางของเจ้อั้มบารมีมหาเฮงแนวทางของแม่น้ำหนึ่งแนวทางของอาจารย์ปอสาริกาเนาะจ้ะแล้วก็แนวทางลือลั่นสนั่นเมืองขอขอบคุณทุกข้อมูลเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า